ไอซ์อเมริกาโน่แก้วหนึ่งค่ะ
เธอคือผู้หญิงในอุดมคติของผม ทุกวันเสาร์ 11 โมงเธอจะมาที่ร้านกาแฟ และจะนั่งที่เดิม สั่งเมนูเดิมๆ เล่นมือถือด้วยแววตา และรอยยิ้มที่สดใสของเธอเฮ้ยอยากเป็นมือถือเธอจังเลย วันนี้เธอก็มาแล้วก็สั่งไอซ์อเมริกาโน่เหมือนเดิมเลย จะเป็นยังไงนะ ถ้าผมดึงหูฟังเธอออกแล้วพูดว่า ไอซ์อเมริกาโน่เนี่ย จะรับเป็นร้อนหรือว่าเย็นดีล่ะจ๊ะ แต่เธอก็คงทำหน้าบูดใส่ผม อยากรู้จังว่าเธอสนใจอะไรในมือถือนักหนา แล้วก็พบว่าเธอเล่นเกมเศรษฐีอยู่ ปกติถ้าจะเล่นกับเธอก็ต้องเป็นเพื่อนในไลน์กับเธอก่อน ซึ่งมันก็ แต่ตอนนี้ผมมีหวังแล้ว ผมเลยลองเปิดบลูทูธเพื่อค้นหาผู้เล่นที่อยู่ในระยะ 10 เมตร โอ้ และตอนนั้นเองผู้เล่นที่ชื่อนางฟ้าสีขาวก็ปรากฏขึ้น ต้องใช่เธอแน่นอน เธอส่งสัญญาณด้วยการลูบผมและพยักหน้า นางฟ้าสีขาวเชิญผมเข้าร่วมทีม และเราก็เริ่มเล่นเกมกัน และสุดท้ายทีมของเราก็ชนะจนได้ ด้วยความยินดีผมก็เลยเข้าไปหาเธอและยกมือขึ้น
แหมตัวเองเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
สรุปว่าเมื่อกี้ผมเล่นเกมอยู่กับผู้ชายโต๊ะข้างๆ สานสัมพันธ์กับเพื่อนในระยะ 10 เมตร ลองมาสนุกกับฟังก์ชันบลูทูธในไลน์เกมเศรษฐีกันเถอะ